เขาก็พิสูจน์นะว่าเขาเขาก็ฝีมือจริงๆ
ความคิดไม่ตรงกันแล้วก็คือของบูมก็อย่างที่บูมบอกก็คือว่าโอ้ Welcome to พี
Welcome to prephim Channel
พิม Channel สวัสดีครับกับผมพบกับบูมกับปวงครับ
สวัสดีครับ
เริ่มกันเลยนะคะช็อตไอ้ตรงที่ในห้องอะบูมไม่รู้หรอกไปถ่ายไหนแต่ว่าตรงนั้นนะข้าวสารแน่นอนนะคะเพราะว่ามีคำท่าช้างด้วยรู้ปะเนี่ยว่าท่าช้างมาเปิดที่กรุงเทพอะ
ท่าช้างไม่อยู่เชียงใหม่เหรอ
ก็นี่เขามาเปิดกรุงเทพแล้วไง
เปิดอะไรใหม่
เปิดร้านไงที่ร้าน
อ๋อท่าช้างนี่เป็นร้านเหรอ
ร้านเหล้าไงท่าช้างไม่ใช่ถนนโอ้
ท่าช้างไม่ได้แบบเป็นเหมือนแบบว่าเป็นโซนเป็นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ท่าช้างคือที่เที่ยวครับ
มันคืออะไรอ่ะ มันเป็นอะไรเป็นผับเหรอ
เป็นผับครับ
อ๋อเหรอ
ท่าช้างหัวลำโพงอะไรอย่างเงี้ยของเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันหลังเราพาไปเที่ยว
เพลงนี้แบบเหมือนเหมือนมีสอง
สองบุคลิก
สองบุคลิกก็ได้เออตอนแรกมาแบบว่าจริงจังนะแบบว่าพูดถึงความลำบากชีวิตการทำงานแก๊งอะไรอย่างงี้พอมา
อืม
verse rap ข้างในเพลงนี่คือตะบันตะบันแหดอย่างเดียวเลยนะตะบันแหดบ่อยมาก
<laughs> เออจริงๆเหมือนสองบุคลิกอันแรกนี่คือแบบจริงจังพออีกอันหนึ่งอ่ะเหมือนมาสายเขาจริงๆอ่ะแบบแนว trap ที่เป็นตัวสไตล์เขาอะไรแนวๆนั้นอ่ะโอเคโอเคปะเราเข้าเนื้อร้องกันเลยดีกว่าเนาะ
<laughs> อ่า
feel like กับเมื่อวานที่กูยังนั่งเรียนอยู่ในห้อง
รู้สึกเหมือนตอนเด็กๆอะไรอย่างงี้
อืมตอนนี้ไลฟ์สไตล์โคตรจะ turn เหมือนกูมานั่งเรียนอยู่ในซ่อง
โอ้โหเรียนวิชาอะไรวะ <laughs> สุขศึกษา
เรียนอะไรเออ อ๋อสุขศึกษาเออ
อันนี้น่าจะเป็นเพศศึกษาเลย
หลงระเริงในทางที่เดินจนตัวกูแทบจะหลุดละล่อง
เทิร์นเกินเทิร์นเกิน
เธออ่าใช่ไหมก็เลยแบบเหมือนช่วงหลงระเริงอะไรอย่างงี้เนาะพวกมึงคงไม่เข้าใจอะไรที่กูผ่านมามั่งใช่ก็คือพวกที่ชอบบ้างก็ไม่รู้แหละว่าผ่านอะไรมาบ้าง
เออเออ โดนรุ่นพี่แม่งเตะออกจากเพลงเหมือนแบบว่าตกลงกันว่าจะทำแล้วแต่อยู่ดีก็แบบ
Yes.
แยกกันอืม
แย่เออก็อาจจะแบบมีความผิดหวังนะงานประจำที่กูทำเพื่อเพลงข้ามน้ำตาที่กูเสียให้เพลงเงินเป็นฟ่อนที่กูได้จากเพลงก็คือทำงานประจำก่อนที่จะมาเป็นแบบนี้เต็มตัวคือทำงานประจำเพื่อที่จะเอาเงินมาทำเพลง
เราวะเราเราคิดว่างานประจำที่ทูทำเพื่อเพลงนั่นหมายถึงว่าที่เขาทำอยู่เนี่ยมันคืองานประจำเพราะเขาทำเพื่อเพลงเนี่ยคือแบบที่เขาทำอยู่เนี่ยก็คืองานประจำของเขาอะ
ไม่ใช่ แต่ไม่รู้เราเราว่าน่าจะเป็นอีกแบบนะแต่ก่อนเนี้ยเขาทำงานประจำเพื่อที่จะเอาเงินมาทำเพลงแล้วก็ข้ามน้ำตาที่กูเสียไปอะในเวลาที่กูลำบากแต่ก่อนอะกูเสียให้เพลงไปเท่าไหร่แล้วแต่ตอนเนี้ยกูทำเงินเป็นฟ่อนจากเพลงแล้ว
ใช่ เอาเหรอ <laughs> ความคิดไม่ตรงกันแล้วก็คือของบูมก็อย่างที่บูมบอกก็คือว่าที่เขาทำเนี่ยคืองานประจำเขาเสียน้ำตามามากเท่าไหร่กับการทำเพลง
เออ ก็คือมีท่อนเดียวแหละที่เราคิดไม่เหมือน
อืม ที่เราคือเงินเป็น
ก็ไม่รู้ใครคิดเห็นยังไงก็มาเม้นบอกกันนะ
ใช่ I'm just saying วงการแม่งโอละเวงถ้าวันนี้เป็นวันของกูมันคงต้องมีวันที่เป็นวันของมึงเองกูชอบท่านี้เออ
ท่อนนี้ชอบเออเหมือนแบบว่าเราฟังเออเราก็ได้ได้พลังไปด้วยนะว่าวันนี้วันของกูเว้ยแต่วันหนึ่งต้องเป็นวันของมึง
ให้กำลังใจ กูไม่เคยหยุดฝัน พี ดี Show Me ทำมึงหยุดขำก็คือคนที่คืนชอบพูดว่าเฮ้ยจะได้เหรอวะเฮ้ยทั้งเลซี่ทั้งเบนอะไรอย่างงี้จะได้เหรอนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่ที่ตอนก่อนหน้านั้นที่จะมีข่าวนะคะแล้วเป็นยังไงล่ะมึงขำออกปะขำไม่ออกแล้วเา
อืม เออ เออ เออเพราะว่าเขาได้แชมป์ไงเแล้วก็เขาก็พิสูจน์นะว่าเขาเขาก็ฝีมือจริงๆ
ไม่มีใครหยุดยั้งดิจิตอลแก๊งผู้กดดันอันนี้ก็น่าจะเป็น แก๊ง
Digital Gang ก็คือที่ตอนที่เขาทำเพลงกับพวกแมนดี้แคท
อืมอืม คำพวกกระจอกกูไม่อยากฟังกูไม่เคยลืมวันที่ตรากตรำตรงนี้ก็เหมือนกัน
วันวันที่ลำบาก
วันที่ลำบากใช่แค่เป็นคือชื่อที่มึงจดจำเย็ดเมียพวกมึงแม่งเธอดักทำเดี๋ยวนะอันนี้บุมชอบตรงนี้เว้ยเทพเบนคือชื่อที่มึงจดจำตอนบุมได้ยินชื่อเขาครั้งแรกอะบุมก็เฮ้ยมันทำให้เราจำเลยอะครั้งแรกอะเทพเบนคนคนเราชื่อเทพเบนอะไรอย่างเงี้ย
รู้ว่าเรา รู้ว่าเราฟังเบนบีซี่ครั้งแรกตอนไหนเริ่มจำภาพตอนนั้นได้อยู่เลยนั่งทำงานเปิด YouTube เราก็ฟังเพลง hiphop อยู่แล้วมันก็ run ไปเรื่อยแล้วมันก็เป็นเพลงของเบนบีซี่ขึ้นมาตอนนั้นเราไม่รู้จักเลยแล้วเราว่าก็ไม่มีใครรู้จักด้วยแต่ว่าตอนนั้นไม่รู้ฟังเพลงอะไรน่าจะเป็นออกรักๆหน่อยอะยังเด็กกว่านี้เยอะมากตอนนั้นเราน่าจะมียี่สิบสามยี่สิบสี่ประมาณนี้เออฟังนั้นเสร็จแล้วก็มาเห็นเทพเบนอีกทีก็คือตอน
ยี่สิบสามยี่สิบสี่อ่ะ
Rap Is Now เจอกับยูมาเจอกับยูมาเลยก็เห็นเขามาเรื่อยๆนะแล้วก็มาเปรี้ยงป้างตอนยับ
น้องเขาบอกว่าแกะมั่วนะฟังยากมากเขาแกะมั่วนะครับก็เราก็มั่วๆตามเขาเนอะแต่เราก็ประมาณนี้แหละที่เราฟังนะ Bitch I'm so numb
เมาเมาเมาอยู่
เมามึนกูกำลังมึนอยู่นะเมาอยู่นะอะไรอย่างงี้
เออ เธออยากโดนน่ะแต่เธออยากโดนแล้วก็ประโยคเนี้ยฟังไม่ออกแต่ว่าเขาเขียนว่า
ฟังไม่ออก
head be got อีกีตังแต่
We got
head be got มันแปลว่าอะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันอันนี้เขาบอกว่าเขาแปลมั่วนะอาจจะมีผิดบ้างอะไรเงี้ยก็ข้ามตอนนี้ไป
เออ โทษทีที่กูขี้ยามนั้นเหมือนกัน
แต่เมื่อกี้เราฟังว่าขี้เอาน่าจะขี้เอาหรือเปล่าเธออยากโดนอ่ะแล้วกูก็ขี้เอาด้วย
นะ เงิน rap ที่มึงโกงเขาอย่าให้กูต้องพูดอะไมทีมไม่มีหูเบา
อืม
pull up head แล้วเป่าเป่าโอ้โอ้โอ้อ๋อ ทุ่งตกใจแล้วนึกว่าเธอทำอะไรเราโอเคก็คืออย่าให้กูพูดเออแก๊งกูไม่หูเบาหรอกถ้าเธอติดกูชีโดนกูฮิตตีหรอตีตูดปะ
ก็ตีแหละอะไรอะไรที่แม่งชนนะแม่งคือฮิตหมดอะ
แบงค์เป็นกองมึงลองไปคิดเหมือนละครแต่นี่ชีวิตชอบเท่านี้เหมือนกันเหมือนละครแต่แม่งนี่ชีวิตจริงๆนะ
คือเหมือนแบบว่าเงินแม่งเยอะจนแบบไม่น่าเชื่ออะไรอย่างงี้ป่ะเยอะจัดอย่างกันในละครอย่างกันในหนังเลยแต่ว่าชีวิตจริงว่ะกูทำได้อะไรอย่างงี้
อืม ใช่แบ่งเป็นตอนตอนตอนทุกอาทิตย์ก็คือหมายถึงละครมันก็จะมีเป็นตอนเป็นตอนกว่าจะจบกี่
อืม
อี พี อี พี อะไรอย่างนี้ต่อไปเบอร์สองนะคะเทพเบนมายังกลับเป็นเสือแดกหมดไม่มีเหลือก็เสือไงคะกินหมดหน้าลูกหมาแต่งตัวลูกเสือ
ตัวชอบท่อนนี้นะกวนตีนอ่ะลูกเสือนี่ด่าทหารเปล่า
โอ๊ยไม่ใช่ละเธอเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรเธอนี่คิดไปแล้วนะใจเย็น
ก็ทหารกับลูกเสือก็คล้ายๆกันนะความหมายแม่งคือมึงอะกระจอกแต่ทำเป็นอว่ดเก่งอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืมอ๋อ ใช อืมยัดเข้าปากเมียมึงคือมะเขือโอเครู้เรื่องเนาะ
ใช่ก็คืออาหารพืชสวนครัวของเราเนี่ย
กูเป็นคนไม่ชอบมีเรื่องพามาได้เธอ
ถ้าเธอมีเพื่อนพาสาวๆมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ แซนด์วิชสิบชั้น <laughs> ไม่คืออะไร
แน่แน่ เป็นคนยังไงวะเป็นคนยังไงวะเธอเนี่ย
หลังเสร็จแล้วกูก็เลื่อนโทษทีที่กูทำเอวเมียมึงเคลื่อนเออ
พาไปแบบออกกำลังกายอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
อ่าอ่านี่ไง
เอออาจจะมีอุบัติเหตุอะไรบ้าง
อ่า พกกรรไกรกูพกค้อน
Trap Star กูคือบอสก็คือบอสของสาย trap พกกรรไกรกูพกค้อนนี่คือพวกมึงต้องแพ้กูเสมอแล้ว
อ่าอ่า
เออเพราะกูคือค้อนเนี่ย
ผัวไม่อยู่ให้โทรบอกขี่เธอเหมือนรถนอกใจกูเย็นแต่เงินร้อนเพื่อนกูเลวกูไม่ฟ้องยังไงวะอ่ะเออ
ขี่เธอเหมือนรถนอกเธอเนี่ยคือของดีนะตัวดีตัวท็อปอยู่เหมือนรถนอก
ใจกูเย็นแต่เงินร้อนก็คือ
ชอบท่อนนี้คือกูไม่รีบหรอกแต่เงินมันร้อนอ่ะกูก็ต้องเอาอ่ะ
เออ ไอเนี่ยเพื่อนกูเลยกูไม่ฟ้องเราขำคำนึงว่ามันจะมีแบบว่าแนวแบบว่าเพื่อนกูไม่ดียังไงก็เพื่อนกูเนาะ
ต่อให้เพื่อนกูเหี้ยไงก็เถอะมึงก็เพื่อนกูอยู่ดีอะขอแค่มึงไม่เหี้ยกูอะ
เกิดและตายที่ขอนแก่นเกิดและตายที่ขอนแก่นเงินบาทอยู่ในแบงก์วันนิวบอกแย่ฮึเทพเบน
เย่เฮ่เปล่าเย่เฮ่
เย่เฮเทพเบนตะบันตืดนั่นแหละค่ะ
ตะบันแถะ
โอเคค่ะจบไปแล้วนะคะเพลงนี้นั่นแหละค่ะก็อย่างที่บอกคือเป็นคนสองบุคลิกนั่นเอง
เป็นแบบว่าทำงานเพื่อชีวิตแล้วก็
สไตล์เขาอะ
สายตะบันแหก
อย่าลืมไปฟังเพลงนี้กันเยอะๆนะคะเทพเบนซ่าเนาะออกมาเป็นอัลบั้มอันนี้นะคะเขาก็มีเป็นอัลบั้มเนาะชื่ออัลบั้มน่าจะอัลบั้มเทพเบนซ่าซึ่งเออ
เทพเบนซ่าฮ่าฮ่า
Yes.
ซึ่งเพลงที่เราทำก็คือเทพเบนซ่าฮ่าเหมือนกัน
เออ
อ่าแล้วก็เขามีช่องทางการติดต่อในการสั่งซื้ออัลบั้มด้วยนะคะทุกคนเข้าไปในคลิกลิงก์ใน description เพลงนี้ได้เลยนะคะทุกคนบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
แล้วไปฟังเพลงกันเยอะๆบาย